อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายด้านหลัง ก็ไม่ได้ถ่ายด้านหลังงาน
กูส่งอยู่หกงานแต่เสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
ชนะเลยดิ
มันเสร็จหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย เหลือแค่ตัวผู้กับตัวเมียแค่นั้นแหละ ของกูเหลือลง กูเหลือลงโปรแกรมแค่ตัวผู้กับตัวเมีย
เลิกไปหน่อยวะ
ไม่ร้ายก็เลย
เลิกไปหน่อย
พอเลิกปิดคอม
ไม่อยากกลับบ้านแล้วก็ได้ทุกคน
นี่ใครไม่อาบน้ำไว้สัตว์
กูอ่ะอาบ
หนูนั่นแหละ
อีอ่ะ ไม่รู้ได้ไงวะ
ครูขาหมดคาบแล้ว ครูหมดคาบแล้ว
เรียนจนหมดคาบไม่ทราบเลย บ่าย
10 โมงอะไรหนูมา8 โมงครึ่ง
เออใช่ครับใช่
ผมมา10:30ครับจานไม่ใช่10 โมงครับ
เรียนจนหมดคาบไม่ทราบอะไรเลย
อะไรครูติดฝนตอนเช้าอ่ะติดฝน ครูไม่เข้าใจหรอกบ้านหนูฝนตก
ทราบเฮีย นุ่มมันจะทราบเฮียได้มาตอนเที่ยงไอ้เฮียมาทำเฮียได้ตอนเที่ยงไอ้สัส
หนูมาช้าแต่หนูก็เสร็จก่อนเพื่อนนะครู
ครูบอกไม่เสร็จก่อนยังไงเนาะเล่นให้ครูทำให้ตลอดเนาะ ไอ้เหี้ย
มั่ว กูไม่ได้ให้ครูทำให้
ถึง5 นาทีไหมว่าคลิปกูเนี่ย
กูไม่ได้สนใจคอมกูด้วยซ้ำวันนี้อ่ะ ไม่มองครูเลย
อันนี้เขาเรียกกึ่งอะไร
นะ งานกลึงสี่ กลึงเกลียว กลึงเกลียวตัวเมีย มึงจะพิมพ์ว่าอะไร งานกลึงสี่เกลียวตัวเมียก็พอแล้ว2 นาทีแล้วเว้ย เขามึงกี่นาทีวะหนุ่ม ถึง4 นาทีไหม ไอ้เหี้ยกูจะ3 นาทีแล้วเนี่ยเจาะรูยังไม่เสร็จเลยเหี้ยรูลึกชิบหาย มันเจาะแบบ
นี่ตั้งสองอ่ะ มันก็ช้าสิมันไม่ยอมจบเร็ว
แต่มันเร็วโคตรไม่ใช่หรอ แต่ YouTube มันไม่ค่อยนานหรอกไอ้เหี้ยลงไม่ใช่ส่งในไลน์ไปส่งในไลน์มึงกูร้องไห้อะไอ้เหี้ยนานขนาดนี้
ก็พอมันส่งไม่ได้ก็เลยมาส่งในการ์ตูน
ถ่ายหนังโป๊อยู่แป๊บนึง ชินอยากให้ปิดเร็วไหมล่ะ ชิน นี่มึงสับไฟสับเบเกอร์นี่ก็ปิดหมดทุกคอมแล้ว
ค้างนานไปอยู่ตรงนี้
แจ๊ะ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  ชาติไหนมึงสีเจาะให้กูเนี่ย ใส่ไป58หน่อย
ยังไม่ทำหน้าที่สองเลย มึงยังไม่ทำใช่ไหม วันนี้ฟองสู้ตายยังไม่ปิดกล้อง
บังเอาสุดเนาะวันนี้เนาะ
เอ๊ะไอ้ปองขยันเฉย
เด็กเรียน ปกติเห็นปิดคอมก่อนคนเลย รอบนี้นั่ง พูดถึงปิดเลย
กูถ่ายไปแล้วกูเอาแม่งงี้แหละไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอก
อะไรนี่อะไร
กูไม่ได้ปิดไอ้สีส้มไอ้เหี้ยถ่ายไปแล้วไอ้สีตรงไข่เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยถ่ายไปแล้ว เกลียดถ่ายไหมนะ มึงถ่าย2 process เลยบอกหนุ่ม หนุ่ม
เออ
โว้ยเอ้ยเหี้ยเดี๋ยว process จบคลิปแล้วถ่ายต่อก็ได้ โอ้เพิ่มไม่ได้ด้วยเหี้ยคอมค้างแล้ว ไม่นานอย่างว่ากึ่งเกี่ยว กึ่งเหี้ยทีละมิลทีครึ่ง โอ้ยเจ็บแล้วเว้ย